ตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับ
วันนี้ชั่งพิกัด
128ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ก็ พอดีครับ
ขาดเหนือนิดหน่อยนะสบายๆคุมมากี่โลครับ128
ประมาณ2 โลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหน
แสงมรกตครับ
บ้างซ้อมมีใครอยู่บ้างตอนนี้
ก็มีพวกพี่ๆในค่ายครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดีเลยนะ
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
สราวุธครับ
เคยเจอเขาไหม
ยังไม่เคยครับ
ได้ดูรูปร่างเห็นเนื้อตัวแล้วเมื่อกี้เป็นไง
ก็โอพอกันครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอพอๆแบบนี้
ก็ตามสไตล์ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ที่นี่นะครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนโล่ทองครับ
ไปแพ้โลทองทำไมมันจังหวะมันขาดกันเกินหรือว่ายังไง
ขาดความมั่นใจครับ
ก็วันนี้ก็เตรียมแจ้งเกิด
ครับ
คิดว่า ฝีมือเอาอยู่
ครับ
ต้องมั่นใจเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 18ครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ประมาณ60ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยแหละ
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายครับ
สูงร้อย
75ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
80 ครั้งครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้นะครับ
ก็ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมเก็บชัยชนะได้ครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับ
ต้นนะครับ
เอาละผมสราวุธสุขสุนันท์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
128ครับ
128มาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้เป็นไงสอบแล้ว
พอดีครับ
พอดีน้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
ผมแค่3 โลครับ
3 โลนะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ค่ายมวยสสุนันท์ครับ
อยู่ที่จังหวัด
สุโขทัยครับ
ครับผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างที่ค่าย
ก็มีพวกพี่ในค่ายครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ได้เนาะ
ครับ
ตอนแรกเรามีรายการล่วงหน้าหรือยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วชกเมื่อไหร่
ชกนี่นะครับ
ชกนี่เลยรู้ตัวประมาณกี่วัน
ครับ รู้ตัว เป็นเดือนแล้วครับ
ก็เกือบเดือนนะ
ครับ
แล้วเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ล่าสุดชกที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้น็อกครับ
ไปแพ้พลาดให้กับ
ดีแลนด์ครับ
นีแลนด์ฝรั่งเนาะ
ครับ
วันนั้นไปพลาดโดนอะไร
โดนศอกครับ
โดนศอกนะแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เพชรทวีศักดิ์ครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูแล้วครับ มีแข้งซ้ายครับ
เจอฝีมืออย่างนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องดูบนเวทีก่อนครับ
จะลุยเลยไหมหรือว่าดูเชิงก่อน
ดูเชือกก่อนครับ
ไม่รีบเนาะ
ครับ
แล้วกลางวันนี้ไม่ได้ชกนานหรือยัง
ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ
ไม่นานเท่าไหร่ก็ได้เคลื่อนไหวบ้างกลางวันเนาะก็เลยก็คือล่าสุด
ครับ
ที่กลางวันคืออ้อมน้อย
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ20ครับ
คนจังหวัด
สุโขทัยครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
เอาปล่อยแค่60ครับ
ครับเพื่อนๆเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
175ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
40 ครั้งครับ
ฝากเป็นน้องเพื่อเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็พรุ่งนี้ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับจะทำที่นอนครับ
ขอบคุณครับ